คุณครูหลายท่านถามเข้ามานะครับว่า flippity bingo ทำไมหน้าตาไม่เหมือนเดิม และอะไรที่ใช้ได้บ้าง อะไรใช้ไม่ได้บ้าง จะพาไปเรียนรู้และหาคำตอบพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ ไขข้อสงสัยในเว็บไซต์ flippity dot net เพื่อการนำไปปรับใช้ครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent shared นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามคุณครูท่านหนึ่งนะครับ โดยการทำคลิปวิดีโอนะครับสาธิตและพาไปดูเลยนะครับว่าในเว็บไซต์ Flippity นะครับในส่วนของ flippity bingo เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ ทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent shared ก่อนนะครับ ไปดูเนื้อหาในคลิปกันเลยครับ ก่อนอื่นขอเล่าคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเว็บไซต์ Flippity นะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ เมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว ถ้าเกิดจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ได้เกิดเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ที่ส่งผลต่อเว็บไซต์ Flippity เพราะ Google เนี่ยมีการปรับนะครับเรื่องของความปลอดภัยบน Google Sheet หรือบน Google Drive ทั้งหมดเลยนะครับทำให้จากเดิมที่ Flippity นะครับเคยสร้างเกมต่างๆ สื่อต่างๆ หรือทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในเว็บไซต์ Flippity เนี่ยผ่าน Google Sheet เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของ Google ทำให้หลายเกมหลายสื่อนะครับไม่สามารถที่จะใช้งานได้ ในตอนนั้นเนี่ย Flippity เองนะครับน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเต็มๆนะครับในการปรับแก้ไข แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีหลายเกมที่ไม่สามารถทำแบบเดิมได้นะครับ มีหลายเกมที่ไม่สามารถทำแบบเดิมได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อาจจะเคยทำบางสิ่งบางอย่างได้นะครับ ก็ไม่สามารถทำได้ละ หรือเคยเล่นออนไลน์ได้นะครับ ก็ไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้ หรือเคยสร้างได้นะครับ แบบที่มีลูกเล่นเยอะก็ถูกตัดลูกเล่นออกไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หลังจากที่มีการปรับแก้ไขนะครับ ก็มีเกมบางเกมที่สามารถกลับมาสร้างได้ เหมือนเดิมก็มีคือเหมือนเดิมทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Flippity Board Game เนี่ยก็เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ Flippity Virtual Breakout นะครับ หรือจากเดิมที่เป็นชื่อ Scavenger Hunt เนี่ย อันนี้ก็สามารถสร้างแบบเดิมได้ แต่เกมเกมหนึ่งนะครับที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ที่โดนผลกระทบนะครับ ที่ยังไม่สามารถแก้ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เลยนะครับ นั่นก็คือ flippity bingo flippity bingo เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับว่าอะไรบ้างที่หายไปและอะไรบ้างที่ยังทำได้อยู่ใน flippity bingo ครับ ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจเว็บไซต์ Flippity นะครับที่ยังสามารถกู้สถานการณ์นะครับ แล้วก็ยังมีสื่อดีๆ เกมดีๆ ให้เลือกใช้มากมายเลยนะครับ แล้วก็อยากให้คุณครูเนี่ยได้ทำความรู้จักแล้วก็เข้ามาใช้นะครับ ในส่วนของ flippity bingo นะครับ เวลาเราจะสร้างเนี่ยเราจะกดไปที่ Instruction นะครับ Instruction จากเดิมใครที่เคยรู้จักหรือว่าดูคลิปของ Teachdent Share เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี สาม ปุ่ม แต่ตอนนี้มันจะมี สอง ปุ่มคือปุ่ม Demo นะครับ ปุ่ม Demo ที่เป็นตัวอย่าง กับอีกปุ่มหนึ่งถ้าเกิดจะสร้างก็คือกด Instruction ทั้งหมดนะครับ ทุกเกมทุกสื่อเลย ในที่นี้ผมจะกดเข้าไปนะครับ หลังจากที่กดมาแล้วใครเคยดูคลิปเก่านะครับ แล้วมาดูคลิปนี้จะเห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมและจากเดิมที่จะต้องเข้าไปสร้างใน Google Sheet ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว แต่การที่ไม่สามารถเข้าไปสร้างใน Google Sheet ได้ทำให้สิ่งสำคัญสองอย่างหายไปครับ สิ่งสำคัญสองอย่างหายไป หนึ่งเลยนะครับ หลักๆเลย จากเดิมเกม flippity bingo สามารถเล่นได้นะครับ ทั้งออนไลน์ แล้วก็ปริ้นออกมาเล่นออฟไลน์ก็ได้ แต่ตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แบบออนไลน์เนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นได้แล้ว ไม่สามารถที่จะเล่นได้แล้ว เหลือแต่แบบออฟไลน์อย่างเดียวนะครับ อันที่สองเลยสิ่งสำคัญที่หายไปจากเดิมที่เคยกำหนดขนาดของการ์ด bingo ได้เป็นร้อยๆนะครับ แบบฟรีๆเนี่ยนะครับ สุ่มการ์ดเป็นร้อยๆอันเลย หรืออาจจะห้าสิบนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นอีก ตอนนี้การ์ดสูงสุดที่ generate หรือว่าสร้างขึ้นมาให้สูงสุดได้เพียงแค่ ยี่สิบ การ์ดเท่านั้นนะครับ สูงสุดได้ ยี่สิบ การ์ดเท่านั้น แต่นะครับ ถ้าเกิดคุณครูต้องการที่จะสร้าง bingo แล้วนำไปเล่นออนไลน์ แนะนำสองเว็บไซต์นี้นะครับ หนึ่งคือ My Free Bingo Card อันที่สองคือ Bingo Backer สองอันนี้สามารถที่จะนำไปเล่นออนไลน์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากสร้างไปเล่นออฟไลน์แบบสร้างง่ายๆ ผมยังคิดว่า flippity dot net เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สร้างง่ายมากๆนะครับ ก็จะมีช่องตรงนี้ เราก็เพียงแค่นำนะครับสิ่งที่เราจะต้องสร้างต้องการสร้างเป็นเกม bingo นะครับมาใส่ ซึ่งตรงนี้นะครับในช่องนี้ผมแนะนำว่าให้นำสิ่งที่เป็นคำตอบมาสร้างนะครับ สิ่งที่เป็นคำตอบมาสร้าง หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยนำคำตอบมาสร้าง แล้วเวลาไปเล่นเด็กๆจะได้แต่ความสนุกอย่างเดียวไหม ไม่ได้ความรู้เลยใช่ไหม เราสามารถปรับแบบนี้ได้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะใส่เฉลยลงมาตรงนี้ เวลาเรา generate card แล้วแผ่น bingo ในแผ่น bingo เนี่ยจะมีเฉลยทั้งหมด แต่นะครับเวลาที่คุณครูนำไปเล่นครูสามารถทำแบบนี้ได้ คือในแก้วของครูนะครับ ในกล่องของครูหรือสิ่งที่ครูเตรียมไว้ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้อคำถามนะครับ เช่นหยิบฉลากขึ้นมาแล้ว ตรงนั้นเป็นคำถาม คุณครูอ่านคำถามให้เด็กฟัง แล้วค่อยให้เด็กๆตอบ นักเรียนตอบ หลังจากนั้นค่อยเฉลย พอเฉลยเสร็จแล้ว นักเรียนก็กากบาทหรือวางนะครับ เพื่อที่จะเล่น bingo นี้ หรือสิ่งที่ครูทำไว้อาจจะเป็นรูปภาพก็ได้ หยิบรูปภาพขึ้นมาแล้วให้เด็กๆดู ให้เด็กๆตอบว่ามันคืออะไร พอตอบเสร็จแล้ว ถ้าตอบถูกนะครับ ก็เฉลย ถ้าตอบผิดก็อาจจะให้คนอื่นช่วยตอบ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เด็กๆค่อยกากบาทลงไปในแผ่น bingo แบบนี้ วิธีการแบบนี้จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะกด generate card เลยนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง จะได้ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ทั้งหมด ยี่สิบ การ์ดด้วยกันนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ การ์ดด้วยกัน ผมไม่แน่ใจว่าสามารถทำมากกว่านี้ได้ไหมนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นการสร้างขึ้นมาเป็น ยี่สิบ การ์ด ใครลองดูนะครับ แต่ว่าผมไม่พาลอง แต่ว่าผมจะลองแบบ ลองวิธีการนี้ดูไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่อยากชวนทุกท่านไปลองเองนะ ก็คือเปลี่ยนตัวเลข ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะ เปลี่ยนตัวเลข ยี่สิบ ทั้งหมดนี้เป็นเลขอื่น เช่น อาจจะเป็น ยี่สิบห้า อาจจะเป็น สามสิบ ทำแบบนั้นไม่รู้ว่าจะมีการ์ด bingo เพิ่มหรือเปล่านะครับ หลังจากที่ได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกท่านเนี่ยกด Ctrl P นะครับ Ctrl P ก็คือการสั่งพิมพ์นะครับ หรือว่าสั่งปริ้น แต่เราจะไม่สั่งปริ้นครับ ในส่วนของจุดหมายปลายทางหรือว่า destination เนี่ย เราจะเซฟเป็น พี ดี เอฟ แล้วค่อยนำไปเปิดด้วยโปรแกรมอย่าง Adobe Acrobat หรือ Foxit หรือโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ แล้วเวลาปริ้นเนี่ย แนะนำให้ปริ้นแบบ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะครับ เอ สี่ หนึ่งแผ่นแล้วอาจจะเป็น สอง แผ่นของการ์ด bingo ก็ได้ หรือ เอ สี่ หนึ่งแผ่นแล้วแบ่งเป็น สี่ แผ่นของการ์ด bingo นะครับ เพื่อที่จะประหยัดกระดาษด้วยนะครับ แล้วในส่วนของ more setting นะครับ ถ้าเกิดส่วนหัวใครหายไปนะครับ อาจจะเป็นแบบ เดี๋ยวขออนุญาตลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ส่วนของ background graphic หรือว่าอยู่ในส่วนอ่าตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวเลือกหรือว่า option เนี่ย ถ้าไม่อยากให้มันหายไปต้องติ๊กถูกเอาไว้ทั้งสองอันเลยนะครับ เวลาที่สั่งพิมพ์เนี่ย ถึงจะได้เห็นคำว่า bingo ด้วย แต่ถ้าเกิดเราติ๊กสองอันนี้ออกเนี่ยจะไม่เห็นส่วนหัวของคำว่า bingo นะครับ แล้วถ้าเกิดเราสั่งปริ้นเลยเนี่ยมันจะเป็น เอ สี่ หนึ่งแผ่นต่อการ์ด bingo หนึ่งอัน อันนี้ก็สามารถปริ้นได้นะครับสำหรับใครที่เป็นเด็กเล็ก ประถมต้นเนี่ยอาจจะต้องการตัวหนังสือใหญ่ๆหน่อยก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะประหยัดกระดาษก็แนะนำให้ไปพิมพ์ในโปรแกรม ต่างๆที่ได้บอกไปแล้วนะครับ Acrobat หรืออย่าง Foxit เอง นะครับ เพื่อที่จะเลือกการตั้งค่าให้ เอ สี่ หนึ่งแผ่นสามารถมีการ์ด bingo สองแผ่นหรือสี่แผ่นก็ได้นะครับ เพื่อประหยัดกระดาษนะครับผม โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ได้เรียนรู้แล้วนะครับว่า bingo ในเว็บไซต์ Flippity ยังคงสร้างได้อยู่ แต่สิ่งที่หายไปคือการเล่นออนไลน์ กับการกำหนด ขนาดของการ์ด bingo มากกว่า ยี่สิบ การ์ดนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับเว็บไซต์ต่างๆ สื่อเกมเทคนิค ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามในทุกๆคลิปได้ หรือจะ ไป inbox ที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ได้นะครับ ถ้าอันไหนสามารถตอบได้ก็จะตอบให้ทันที ส่วนอันไหนไม่สามารถตอบได้ก็อาจจะต้องขอเวลาในการตอบหน่อย และอันไหนที่เห็นว่าถามแล้ว ถ้าตอบในช่องแชทไปแล้วนะครับ นะครับ หรือ inbox ไปแล้วก็อาจจะทำคลิปแบบนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูท่านอื่นที่อาจจะสงสัยในคำถามเดียวกัน แล้วยังไม่ได้คำตอบด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชมคลิปของ Teachdent Share ครับ สวีดัสสวัสดี ครับ อย่าลืมไปลองนะครับ flippity dot net ดีทุกสื่อทุกเกมครับ